กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บริเวณทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีครอบครัวมดฝูงเล็กอาศัยอยู่รวมกันในใต้โพรงดินขนาดกำลังพอเหมาะ ซึ่งข้างๆโพรงดินนั้นคือขอนไม้เก่า ที่ตั๊กแตนเจ้าสำราญใช้พักอาศัยเช่นกัน ในช่วงฤดูร้อนที่ผลผลิตพืชพันธุ์งอกงามออกรวงมากมาย สมาชิกบ้านมดทั้งหลายต่างขยันขันแข็ง เก็บเกี่ยวพืชเหล่านั้นมาตุนไว้สำหรับหน้าหนาว ส่วนเจ้าตั๊กแตนกลับเอาแต่เล่นดนตรีอย่างเพลิดเพลิน และแปลกใจว่าทำไมฝูงมดต้องขยันถึงเพียงนี้ เมื่อเห็นเช่นนั้น ตั๊กแตนจึงแวะไปสอบถาม ฝูงมดตัวน้อยเอ๋ย พวกเธอจะเร่งทำงานเก็บพืชพันธุ์ไปทำไมกันมากมาย ตั๊กแตนเอ่ย ก็เก็บไว้กินตลอดฤดูหนาวนะสิ เสียงของมดซึ่งเป็นหัวหน้าตอบกลับ พลางเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ไปด้วย
โอ้ ฤดูหนาวเลยเหรอ อีกนานเลยนะ เพราะนี่ก็เพิ่งจะเข้าหน้าร้อนเอง เจ้าตั๊กแตนพูดด้วยน้ำเสียงแปลกใจ ก็เราเก็บเกี่ยวตอนนี้ ฤดูหนาวจะได้มีอาหารกินอย่างอุดมสมบูรณ์ แถมได้พักผ่อนแบบเต็มที่ยังไงล่ะ หัวหน้ามดอธิบาย แต่เที่ยวเล่นพักผ่อนในฤดูร้อนก็สนุกไปอีกแบบนะ ทำไมจะต้องรอถึงหน้าหนาวด้วย เสียงตั๊กแตนโต้กลับ เอาเถอะ ฉันขอกลับบ้านไปเล่นดนตรีเต้นรำก่อนแล้วกันนะ ตั๊กแตนเดินกลับไปอย่างสบายใจไม่เดือดร้อน ส่วนฝูงมดก็ทำหน้าที่ของตนอย่างแข็งขัน เวลาผ่านไปไม่นานนัก ลมหนาวเยือกก็มาเยือน เป็นสัญญาณเตือนว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนั่นเอง ในขณะเดียวกัน ผลไม้พืชพันธุ์ที่เคยงอกเงยต่างโรยรา จะหาอาหารมากินแทบไม่มี แต่ถึงอย่างไร ฝูงมดก็ไม่เดือดร้อน เพราะพวกมันเก็บตุนของกินไว้แล้วมากมาย
ดีนะเนี่ยที่เราเก็บอาหารไว้เยอะเลย คราวนี้จะได้กินแบบไม่ต้องกลัวอด มดตัวเล็กเอ่ยขึ้นมา ใช่ ใช่ ต้องขอบคุณพวกเราจริงๆ ที่ขยันขันแข็งอดทนทำงาน ทำให้เรามีกินในวันนี้ หัวหน้ามดประกาศขอบคุณท่ามกลางความยินดีของมดทุกตัว ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูหน้าโพรงมดดังขึ้น สงสัยมีแขกมาเยี่ยมหรือเอาอาหารมาแลกเป็นแน่ มดตัวเล็กพูด แล้วเดินไปเปิดประตู หน้าประตูนั้นคือตั๊กแตนเจ้าสำราญผู้พักอาศัยอยู่ข้างๆ ที่เคยมีท่าทางสดใสร่าเริง แต่คราวนี้ตั๊กแตนกลับยืนก้มหน้าด้วยความหิวโซ พอเปิดประตูจึงรีบเดินเข้ามาหาหัวหน้ามดที่เคยสนทนาด้วยทันที สวัสดีมดเอ๋ย ฉันหิวเหลือเกิน ไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน พอจะมีอาหารแบ่งฉันบ้างไหม ตั๊กแตนขอร้อง อะไรกัน บ้านเธอไม่มีอะไรกินเลยหรือ ผลผลิตออกจะอุดมสมบูรณ์ หัวหน้ามดถามด้วยความสงสัย
ฉันมัวแต่ยุ่งอยู่กับการเล่นดนตรีและเต้นรำ เลยไม่มีเวลามานั่งทำงานกักตุนอาหารไว้กินอย่างเธอ ตั๊กแตนแก้ตัว อะไรกัน นี่เธอไม่ทำงานเลยเหรอ มัวแต่เล่นดนตรีสนุกสนานเนี่ยนะ หัวหน้ามดตวาด ตั๊กแตนก็ทำหน้าเจื่อนโดยไม่มีคำตอบโต้ ถ้าเธอไม่รู้จักแบ่งเวลาเล่นกับเวลาทำงาน ฉันก็คงปันอาหารให้เธอไม่ได้ เจ้ากลับไปเถอะ พอสิ้นคำพูดของหัวหน้ามด เจ้าตั๊กแตนเลยเดินกลับบ้านไปแบบหิวโหย ส่วนฝูงมดก็พักผ่อนแบบสำราญกับอาหารที่ตุนมาจากช่วงหน้าร้อน